ข่าวดีของวงการแพทย์ไทยนะคะ โดยเฉพาะผู้ป่วยรวมถึงครอบครัวของผู้ป่วยที่เป็นโรคร้ายอย่างโรคมะเร็งค่ะ เมื่อนักวิจัยไทยค้นพบสารสกัดจากมังคุดที่ช่วยยืดอายุผู้ป่วยมะเร็งระยะสุดท้าย เพิ่มคุณภาพชีวิตได้สำเร็จเป็นครั้งแรกของโลกค่ะ ศาสตราจารย์พิเชษฐ์วิริยะจิตรา หัวหน้าทีมวิจัยสารสกัดจากมังคุด ศูนย์วิจัยและพัฒนามังคุดไทย เปิดเผยค่ะว่าคณะนักวิจัยได้ทำวิจัยร่วมกับมหาวิทยาลัยเชียงใหม่โดยเริ่มจากการค้นพบ จี เอ็ม หนึ่ง จากมังคุด ซึ่งเป็นราชินีผลไม้ของไทยค่ะ แล้วนำไปผสมกับสารธรรมชาติ บี ไอ เอ็ม ที่สกัดได้จากฝรั่ง งาดำ ถั่วเหลือง แล้วก็ใบบัวบกนะคะจนเกิดเป็นสูตรสารธรรมชาติ บี ไอ เอ็ม ที่ได้ประสิทธิภาพ สามารถปรับระดับภูมิคุ้มกันในร่างกายได้หลายเท่าตัว โดยไม่มีผลข้างเคียงใดๆค่ะ และจากการทดสอบกับผู้ป่วยมะเร็งระยะสุดท้ายที่ไม่ตอบสนองต่อการรักษาทางเคมีบำบัดมาตรฐาน พร้อมกับการทดสอบกับผู้ป่วยมะเร็งในส่วนอื่นๆ ที่ไม่ตอบสนองต่อการรักษาโดยวิธีมาตรฐานในประเทศอเมริกาและอิตาลี ก็ปรากฏว่าช่วยเพิ่มคุณภาพชีวิต และช่วยยืดระยะเวลาให้กับผู้ป่วยมะเร็งระยะสุดท้าย ที่ไม่ตอบสนองต่อการรักษาโดยเคมีบำบัดมาตรฐานค่ะ นอกจากนี้ก็ยังพบด้วยว่าสารนี้ช่วยสร้างเม็ดเลือดขาว ที เอช สิบเจ็ด ซึ่งช่วยป้องกันและจัดการกับเซลล์มะเร็งในร่างกายได้ค่ะ